บริการอาหารและเครื่องดื่มค่ะ รับอะไรดีคะหิวจังเลย อุ๊ยรับอะไรดีคะ น้องๆคะผู้โดยสารมีอะไรกินบ้าง อ๋อ อาหารวันนี้นะคะ เรามีสเต็กปลาสเต็กไก่แล้วก็คาโบนาร่าค่ะ โอ้ รับอะไรดีคะ กินอะไรดีนะ เออ มีอะไรกินบ้างนะ อ๋อ อาหารวันนี้นะคะ เราจะมี 3 อย่างค่ะ สเต็กปลา สเต็กไก่ แล้วก็คาโบนาร่าค่ะ อ๋อ กินอะไรดีนะวันนี้ ถ้าผู้โดยสารยังไม่แน่ใจ เดี๋ยวผู้โดยสารลองดูเมนูก่อนก็ได้นะคะจะกินอะไรดีนะรับอะไรดีคะ แล้วน้องมีอะไรกินบ้างไหมอะอาหารวันนี้ค่ะ เราจะมีสเต็กปลา สเต็กไก่ แล้วก็คาโบนาร่าค่ะ โอเค งั้นพี่เอากะเพราแล้วกันนะกะเพราเราไม่มีนะคะ ขอโทษด้วยค่ะ แล้วมีอะไรกินบ้างอะพูด3รอบแล้วผู้โดยสารยังไม่เข้าใจอีกเหรอเมื่อกี้มีอะไรคะคาโบนะคาโบคาโบนาร่ากุ้งค่ะคาโบนาร่ากุ้งแล้วอ๋อโอเคสเต็กที่มีคืออะไรนะปลากับไก่ค่ะ โอเค พี่ขอน้ำเปล่าแล้วกันนะเลือกตั้งนานโอ๊ยเมื่อยขาแล้วเนี่ยยืนเนี่ย